ครับอันนี้ก็เป็นการสูญเสียเช่นเดียวกันกว่า สองร้อย ล้านบาทนะครับ ที่จังหวัดพิษณุโลกครับเกิดเหตุไฟไหม้ศาลาไม้สักทั้งหลังของวัดห้วยแก้วที่อำเภอบางกระทุ่มครับคาดว่าจะมีความเสียหายกว่า สองร้อย ล้านบาทครับ เมื่อเวลาช่วงประมาณตีสองครึ่งครับของวันที่ สิบสาม พันตำรวจเอกสุเมธสุนะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางกระทุ่มรับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้ศาลาการประเรียนวัดห้วยแก้วตั้งอยู่ที่หมู่ที่ ยี่สิบเจ็ดทับสาม หมู่ที่ สาม อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกหลังจากรับแจ้งครับรีบรุดไปพร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิประสาทบุญยสถานรถน้ำจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนมากเข้าระงับเหตุ ที่เกิดเหตุครับพบเพลิงไหม้ศาลาการประเรียนไม้สักสองชั้นวัดห้วยแก้วซึ่งสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพลิงกำลังลุกไหม้เป็นบริเวณกว้างเกรงว่าจะลุกลามไปติดแฟลตตำรวจที่อยู่ติดกันเจ้าหน้าที่จึงเร่งเข้าควบคุมเพลิง แต่เนื่องจากศาลาการประเรียนครับทำด้วยไม้สักทั้งหลังจึงเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ใช้เวลาฉีดน้ำสกัดเพลิงนานกว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับขณะนี้เองมีพระลูกวัดที่นอนเฝ้าศาลาการประเรียนได้รับบาดเจ็บหนึ่งรูปแต่ไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดความเสียหายเบื้องต้นครับคาดว่า สองร้อย ล้านบาทครับ
สำหรับวัดห้วยแก้วแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะจัดเป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลก สิ่งสำคัญในวัดนั่นก็คือสถานที่แห่งนี้แหละค่ะศาลาการประเรียนไม้สักสองชั้นนะคะที่ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และคาดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จากการสอบสวนเบื้องต้นค่ะทราบว่าเมื่อคืนมีการจัดงานศพของชาวบ้านในพื้นที่นะคะเมื่อเสร็จงานก็แยกย้ายกันกลับบ้าน กระทั่งช่วงเวลาในช่วงสองนาฬิกาค่ะเกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณห้องครัวแล้วไฟก็ลุกลามไปทั่วศาลาการประเรียนอย่างรวดเร็วจนพระลูกวัดที่นอนเฝ้าอยู่ต้องกระโดดหนีตายลงมาด้านล่างจนได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นค่ะจะประสานงานไปยังตำรวจวิทยาการศูนย์พิสูจน์หลักฐานหกเพื่อเข้ามาหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ